ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาสนังจตุสัญจัตสพังละหังเยปิวิงสุนราภสภาตัณหาลัมลาธรรมโยพุทธาอัทวีสตินายะวาเทสัพเพตติทิตาไมหังมาทะเกติมุนิสลาเสเตปติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโรชะทัมเยเมอนุโทสาริปุณโญจัทคินีกุณทัญโยปริชาคสมิงโมคะนาโนจะวามะเกทัสสิเนสาสาวะเนไมหังอาสุอานัตตโลลาหุโลกัสสโปนะหามัมโพอุภาสุงวามะโสตะเกเกสเตโตปปิติภาคสมิงสุริยะ โยวะปัสสังกโรนิสินโนสิทธิสัพปโนโคโสภิโตปริปุณคโวอุมากัสสโปทะโส มาเหสีจินตะ วาทโกโสไมหังวัฏเนนิจจังปฏิทาสิกขาคุณากโล ปุณโณอังคุลิมาโรจะอุปาลีสนันทะสีวลีเสราปัจจอิเมชาตานาราเต ติลกามามะเสสาสิติมหาเถระวิชิตาชินะสาวเกเอเตสีเตมหาเถราชินะวันโตสิโนรสาชลันตาสีตา เตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตาทะ ระตนัง ปุระโตอาสิทักขิเนเมตังสุตกัง ทัคสังปันตโนอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมปะ ระปะติทันตัญจะอานานาลิทิ ยาสุตกังอากาเสทนัง ชะทะนังอาสิเสสาปาการะสันตินา จินานา นาวลังยุตตวา สัมปะกาการังสังกตาอาปปิตาทัสสัทธตาภาสีระ นัตตุปัทวาภเสนามิวินะยังอังตุอนันชิตานะชาเสสาวัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธชัตเตชินะปัตระมัตมหิต วิหารันตังมหิตะเล สัทธาปาเลตุมังเคสมังสัพเพเตมหาปุริสภาอิเจวะมันโตสุขโตลักสุลักโขชินานุภาเวนะชิตะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตะรัตตโยสัทธัมนุภาวะปริโตปริ ชิมิ ชินะปัทะเลนะ พาหุงสหสัมมาเมธิมินาสาพุทธันตังคีเมขลังอุทิตโครัจเสนามมาลาลังคานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกะมัจจิชุติตะ สัตตังติงมูคัมปนาวะกะมัคขะขะทักขยักขังขันธีสุนันตะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานินาลาคิลังชาวะชาลังอติมังทุสุตาทาวคิจักกามาสนิวาสุทัต รุรันตัง เมตตัมปุเสกะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวันตุเต ชยมังคลานิ อุทักขิขะ มะถิ ติหัตถะสุตารันตนัง ทาวันทิโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิภิสังขะตะมะโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวันตุเต ชยมังคลานิ กัตวานะกันทะมุทะลัง อิทังคัมภิธิยา จินจายังทุกขะจะวะจานัง ชะนากายะมะเตสันเตนะโสมะทิวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวันตุเต ชยมังคลานิ สัจจังวิหายะปฏิมติสักกะจะวาทัตเตตุงวาทาพิโลปิตะมะนัง อาหิอติอันทังภูตัง ปัญญาปทีปาชานิโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวันตุเต ชยมังคลานิ นันโทปนันทะพุทธังวิมุตติ มหิทธิง ปุนเตนะเถระภุชะเคนะ ทะมายะปันโต อิทูปะเทสะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวันตุเต ชยมังคลานิ ทุกขหาทิตุภุชะเคนะ สุทัตถะหัตถัง พะระหามังวิสุทธิชุติมิทธิภกาทิยานังขยานะคาเทนะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวันตุเต ชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลังอัฏฐคาถาโยวาจโนทินาทิเนสารเตมันตันทีหิตวานะเนกะวิธินาจุ จุปัทถวานิโมกขังสุขัง อาทิคเมยะนะโรสุปันโน มหากรุณิโยนาโนหิวานะสัพพ ปานิตังปุเรวะปารมีสัพพาปันโน สัมโพธิพุตตะ มัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามุเลสกตานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยันสุชยมังคลังอปาราชิตปัตลาเกสีเส ปัทวิโปคะเล อาภิเสเก สัมภพุทธานังอภคัปปันโตปโมกติสุนัคคาลังสุมังคลังสุปะตังสุหุทิตังสุขโตสุมุตโตจะยุสุยิหังพระหามจาริสุ ปทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขิณังปทักขิณังมโนกัมมังปทัก ปฏิตีเทปทักขิณาปทักขิณานิกัตวานะพระพันตันเตปทักขิเนภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสหภาโหติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต ยา เทวา สันติ วิหะระวาสินี thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhaṃ karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi, sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu, sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ